สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะครับกับผมหมอ กฤษณ์ Surely นะครับ วันนี้จะมาดูดวงชะตาชีวิตของคนที่เกิดในเดือนกรกฎาคมนะครับต่อจากคลิปที่แล้วก็คือเดือนมิถุนายนนะครับ เราจะมาเจาะลึกดวงกันนะครับว่าคนที่เกิดเดือนกรกฎาคมในช่วงครึ่งปีหลังประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับก็คือเริ่มจากเดือนเกิดก็คือเดือนกรกฎาคมไปจนกระทั่งถึงเดือน มกราคมในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เนี่ยนะครับว่าดวงของคนที่เกิดในเดือนกรกฎาคมเนี่ยจะเป็นไปในลักษณะไหนบ้างนะครับทั้งการงานการเงินอุปสรรคและก็ความรักนะครับเราจะมาดูกันแบบเจาะลึกนะครับเป็นภาพรวมๆของคนที่เกิดในเดือนกรกฎาคมกับผมหมอ กฤษณ์ Surely นะครับมาเริ่มกันเลยนะครับคนที่เกิดในเดือนกรกฎาคมในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยนะครับบอกได้เลยว่าดวงคุณ เหนื่อยนะครับคุณจะเจอเจอกับอุปสรรคปัญหานานาประการนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของการเงินนะครับคุณจะต้องหมุนเงินอย่างหนักนะครับหรือบางทีบางครั้งเนี่ยหนักจนกระทั่งว่าอาจจะต้องใช้จ่ายแบบ กระเบียดกระเสียนนะครับแทบจะหาแบบเดือนชนเดือนแทบจะไม่ได้ด้วยซ้ำไปนะครับแต่นะครับคุณจะมีงานพิเศษบ้างนะครับ คุณจะมีงานพิเศษที่ทำนำรายได้มาให้คุณบ้างนะครับโดยการอาศัยฝีมือนะครับอาศัยไหวพริบปฏิภาณของตัวคุณเองที่ติดตัวมานะครับช่วยเหลือให้คุณผ่านพ้นในช่วงอุปสรรคบางสิ่งบางอย่างไปได้นะครับ คุณนะครับ สุภาพสตรีจะพบเจอกับอุปสรรคค่อนข้างที่จะหนักและก็เหนื่อยพอสมควรนะครับแต่คุณจะผ่านพ้นไปได้เพราะเพศตรงกันข้ามผิวขาวนะครับรูปร่างท้วมอายุ น้อยกว่าคุณนะครับจะเป็นคนคอยช่วยเหลือในเรื่องของการงานการเงินทำให้คุณ ผ่านพ้นตรงนั้นไปได้บ้างในระยะ หนึ่งถึงสอง เดือนนี้นะครับ แต่ในช่วงเดือนกรกฎาคมซึ่งเป็นช่วงเดือนเกิดของคุณนะครับก็คือมิถุนายนนะครับช่วงเดือนมิถุนายนนะครับก็คือเดือนนี้ คุณจะมีทางมีช่องทางมีโอกาสในการที่จะหาเงินนะครับคุณจะมองเห็นว่าต้องทำยังไงบ้างถึงจะได้เงินมาเพื่อช่วยเหลือเจือจูนสถานะทางการเงินของคุณให้มันดีมากยิ่งขึ้นนะครับสาเหตุหลักๆที่การงานที่การเงินของคุณไม่ค่อยจะสู้ดีนั่นเป็นเพราะคุณจะรู้สึกเบื่องานแล้วก็เปลี่ยนงานค่อนข้างที่จะบ่อย เปลี่ยนงานบ่อยแล้วไม่พอความรักของคุณยังไม่ค่อยจะสู้ดีคุณยังมีคนเข้ามาติดพันหลายคนคุณยังมองเห็นภาพไม่ค่อยชัดเจนในเรื่องความรักทำให้คุณคิดมากคุณกลุ้มคุณวิตกกังวล เป็นผลทำให้การเงินของคุณร่อยหรอลงไปเพราะคุณหันหน้าไปพึ่งพาสิ่งที่ไม่ควรไม่ดีไม่งามนั่นเองนะครับ เพราะแต่ว่าในช่วงเดือนมิถุนายนนะครับซึ่งเป็นเดือนนี้นะครับใครที่เกิดในเดือนกรกฎาคมจะรู้สึกว่ามีทางออกมีช่องทางพอที่จะหาเงินมาจุนเจือได้บ้างหรืออีกในหนึ่งก็คือคุณจะมีโชคลาภโดยการเสี่ยงโชคด้วยการถูกหวยถูกลอตเตอรี่ทำให้คุณแบ่งเบาภาระพาใช้จ่ายตรงนั้นไปได้บ้างนะครับแต่สำหรับ ใครนะครับที่เกิดในเดือนกรกฎาคมแล้วมี สมาธิค่อนข้างที่จะสูงเนี่ยเขาจะพบเจอปัญหา แล้วจะรู้จักทางแก้ปัญหาด้วยการใช้สติปัญญาของตัวเองนะครับสามารถเอาตัวรอดในช่วงระยะ หนึ่งถึงสอง เดือนนี้ได้อย่างสบายๆเพราะความเป็นคนมีความสามารถมีไหวพริบปฏิภาณดีนำความรู้ที่เคยมีมามาก่อเกิดก่อกำเนิดให้เป็นการเป็นงานให้เป็นเงินขึ้นมาได้เขาเรียกว่าเป็นคนที่มีความสามารถใช้ความสามารถของตัวเองฟันฝ่ากับอุปสรรคตรงนั้นไปได้นะครับแม้นะครับคนที่เกิดในเดือนกรกฎาคมจะ มีปัญหาทางด้านการเงินแต่คุณจะฟันฝ่าและก็ผ่านพ้นตรงนั้นไปได้ขอให้คุณมีกำลังใจที่เข้มแข็งเพราะอย่างน้อยที่สุดคุณยังมีความสามารถพิเศษที่จะนำมันมาใช้ได้ คุณยังมีโอกาสที่จะทำงานใหม่นอกเหนือจากงานประจำที่ทำอยู่คุณมีโอกาสได้กระทำงานใหม่ๆที่ไม่เคยทำมาก่อนและจะมีโอกาสประสบความสำเร็จค่อนข้างที่จะสูงหากคุณกำลังลังเลว่าคุณจะทำดีไหมหมอกิต Surely บอกได้เลยว่า ตัดสินใจแล้วทำลงไปเลยแล้วคุณจะทำได้แบบไม่คาดฝันมาก่อนคุณจะมีบางสิ่งบางอย่างคอยช่วยเหลือทำให้คุณทำตรงนั้นได้ดีที่สุด เท่าที่เคยทำมาแม้ว่าแทบจะไม่เป็นไป แทบจะมองไม่ออกว่าคุณจะทำได้หรือไม่แต่คุณทำได้อย่างประหลาดนั่นคือสิ่งมหัศจรรย์ที่จะเกิดขึ้นกับคนที่เกิดในเดือนกรกฎาคมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะครับคุณจะรู้สึกเบื่อหน่ายกับสภาวะรอบๆตัวโดยเฉพาะในเรื่องของการทำงานคุณจะเบื่อหน่ายเพื่อนร่วมงานเบื่อหน่ายสถานการณ์ในโรงในที่ทำงานของคุณคุณอยากจะเปลี่ยนงานอยากจะเปลี่ยนอะไรใหม่ๆอยากจะทำอะไรที่มันใหม่กว่าเก่าแต่บางทีบางครั้งคุณยังไม่มีโอกาสที่จะทำจะทำเพราะคุณ ได้แค่คิดแต่ไม่ได้ลงมือที่จะกระทำหากคุณลงมือกระทำเมื่อไหร่ความสำเร็จจะปรากฏกับคุณทันทีนะครับในช่วงเดือนมิถุนาก็คือเดือนนี้นะครับคุณจะมีโอกาสในเรื่องของการเงินมากขึ้นอาจจะถูกหวยถูกลอตเตอรี่นะครับในช่วงเดือนกรกฎาคมสิงหา คุณจะเริ่มกลับมา เป็นคนคนเดิมอีกครั้งหนึ่งก็คือมองเห็นสถานการณ์ไม่ออกการเงินที่เคยมีมาเมื่อเดือนมิถุนาเริ่มหมดไปแล้ว คราวนี้คุณยังคิดไม่ออกว่าจะเอาเงินตรงไหนมาใช้จ่ายในเดือนนี้เพราะมันฝืดเคืองเหลือเกินนะครับนั่นเป็นเพราะผลกรรมที่คุณเคยทำไว้นะครับเกี่ยวเนื่องด้วยการนำเม็ดเงินไปลงทุน กับเรื่องที่ไม่ควรจะเป็นไปเสี่ยงกับสิ่งที่ไม่ควรจะเสี่ยงคือเป็นกรรมที่คุณทำไว้ใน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 ปีนี้นี่เองแล้วก็คือคุณนำเงินเม็ดเงินที่มีอยู่เนี่ยไปลงทุนทำอะไรก็อะไรที่มันเสี่ยงแบบเชื่อคนอื่นมากเกินไปแล้วนำเงินของตัวเองไปลงทุนพอลงทุนเสร็จ ผลกำไรที่ได้มากลับกลายเป็นว่าคุณขาดทุนนั่นแหละคือผลกรรมที่ที่ตามมาทำให้คุณเริ่มที่จะตีบตันอีกในช่วงเดือนกรกฎาคมกับเดือนสิงหานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเดือนนี้เนี่ยนะครับถือเป็นช่วงเดือนที่วิกฤตเดือนหนึ่งของคนที่เกิดในเดือนกรกฎาคมนะครับเพราะฉะนั้นพยายามหาโอกาสนะครับสวดมนต์ไหว้พระทำสมาธินะครับทำใจให้สุขุมรอบคอบคิดไตร่ตรองให้ละเอียดแล้วค่อยทำแต่ทางดีที่สุดก็คือในช่วงเดือน กรกฎาคมกับสิงหาเนี่ยคุณไม่ควรที่จะขยับขยายกิจการงานไม่ควรที่จะมีการ เริ่มต้นงานใหม่หากคุณทำงานอยู่ที่เก่ายังดีอยู่ก็ขอให้พยายามอดทนและทำต่อไป เพราะหากคุณเปลี่ยนแปลงงานเมื่อไหร่เนี่ยผลผลงาน หากคุณเปลี่ยนแปลงงานเมื่อไหร่เนี่ยคุณจะกลับมาสู่จุดเดิมอีกครั้งหนึ่งก็คือจุดที่คุณไม่มีอะไรเลยนะครับเพราะฉะนั้นในช่วงเดือนกรกฎาคมสิงหากันยาตุลาเนี่ยนะครับ สี่เดือนเนี่ยนะครับบอกเลยเลยว่าคุณจะเหน็ดเหนื่อยคุณจะท้อแท้นะครับคุณจะรู้สึกว่าทุกสิ่งทุกอย่างรอบตัวดูเหมือนมันเอื่อยเฉยมันเลื่อยเฉยแฉะมันไม่มีความสุขสถานการณ์รอบตัวก็เป็นไปในลักษณะที่มีแต่ทางลบเพื่อนร่วมงานก็มองหน้ากันแล้วก็อ๋อละเหี่ยใจนะครับบอกได้เลยว่าใครที่เกิดในเดือนกรกฎาคมขอให้คุณมีจิตใจที่มั่นคงตั้งมั่นอย่ายอมแพ้แล้วคุณจะผ่านพ้นตรงนั้นไปได้ในช่วงเดือนพฤศจิกาธันวานะครับ พอพ้นเดือนพฤศจิกาธันวาก็คือพอสิ้นปีนี้แล้วนะครับเริ่มที่เดือนมกรากุมภาปีห้าเจ็ดคุณจะกลับมามีบทบาทอีกครั้งหนึ่งคุณจะกลับมามีความรู้สึกว่าคุณมีไฟพร้อมที่จะต่อสู้ปัญหาได้อีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะใครที่เกิดในเดือนกรกฎาคมในช่วงเดือนมิถุนายนที่เดือนนี้คุณจะมีโอกาสทางการเงินมากพอสมควรก็ขอให้เก็บเงินตรงนั้นไว้นะครับเพื่อใช้จ่ายในสี่เดือนที่เหลือข้างหน้า เพราะว่าสถานการณ์ในช่วงสี่เดือนที่เหลือคุณจะเหน็ดเหนื่อยท้อแท้กับการงานคุณจะมองเห็นภาพในอนาคตไม่ชัดเจนทั้งในเรื่องความรักคุณก็มีคนเข้ามาติดพันค่อนข้างที่จะเยอะเลือกไม่ถูกว่าจะเลือกใครดีนะครับแต่หนึ่งแต่ในนั้นยังมีคนคนหนึ่งที่คอยช่วยเหลือคุณได้ก็คือคนลักษณะผิวขาวถ้าคุณผู้หญิงที่ถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะครับ คุณจะมีพบเจอกับผู้ชายที่อายุน้อยกว่าผิวขาวรูปร่างท้วมนะครับพูดจาดีเข้ามาตีสนิทเข้ามาพูดคุยคนคนนั้นจะคอยช่วยเหลือคุณได้นะครับแต่ถ้าคุณเป็นผู้ชายคุณจะพบเจอผู้หญิงที่อายุมากกว่าลักษณะค่อนข้างเข้มแล้วก็สุขุมพูดน้อยลักษณะคล้ายๆผู้นำจะเข้ามาเป็นเจ้าชีวิตคุณแต่เขาจะช่วยเหลือคุณให้ผ่านพ้นอุปสรรคตรงนั้นไปได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะเรามาสรุปดวงโดยรวมกันเลยนะครับสำหรับคนที่เกิดในเดือนกรกฎาคมในช่วงครึ่งปีหลัง การงานของคุณมีอุปสรรคคุณจะอยากจะเปลี่ยนงานใหม่แต่ไม่ควรที่จะเปลี่ยนคุณควรจะตั้งใจต่อสู้กับงานนั้นแล้วนำความสามารถของคุณ ออกมาต่อสู้แล้ว คุณจะผ่านพ้นตรงนั้นไปได้เพราะคุณเป็นคนมีความสามารถมีไหวพริบปฏิภาณมีฝีมือในเชิงช่างคุณจะผ่านพ้นตรงนั้นไปได้เพราะความสามารถของคุณเอง ด้านการเงินคุณมีรายจ่ายค่อนข้างที่จะเยอะในเดือนในช่วงครึ่งปีหลังเพราะนั้นเนี่ยนะครับในเดือนนี้นะฮะหากคุณมีโชคถูกหวยถูกลอตเตอรี่ขอให้คุณเก็บเงินตรงนั้นไว้นะครับเพื่อที่จะใช้จ่ายในสี่เดือนที่เหลือเพราะว่าชะตาชีวิตทางการงานการเงินของคุณเนี่ยบอกได้เลยว่าคุณมีรายจ่ายค่อนข้างที่จะเยอะรออยู่นะครับและที่สำคัญเนี่ยนะครับรายจ่ายที่ว่านั้นเป็นรายจ่ายที่จะต้องมาอุดรอยรั่วของคุณเองนะครับ คุณจะต้องประคับประคองตรงนั้นไปให้ได้แม้คุณจะมีช่องทางมีโอกาสก็จริงนะครับแต่คุณก็จะได้มาแค่นิดๆหน่อยๆเท่านั้นเองทางที่ดีที่สุดคุณจะต้องหางานพิเศษทำหากแม้คุณคิดอยากจะทำงานพิเศษอะไรสักอย่างหนึ่ง คุณลงมือทำได้เลยแล้วคุณจะประสบความสำเร็จแม้จะเป็นงานที่คุณไม่เคยทำมาก่อนคุณก็จะผ่านพ้นตรงนั้นไปได้ ทางด้านอุปสรรคเกิดมาจากจิตใจของคุณเองที่ย่อท้อท้อแท้เบื่อหน่ายคิดอยากจะเปลี่ยนนู่นคิดอยากจะเปลี่ยนนี่ทั้งๆที่ของเก่ามันก็ดีอยู่แล้วแต่คุณไปเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่ท้ายที่สุดแล้วคุณ จะเปลี่ยนแม้กระทั่งตัวของตัวเองบุคลิกลักษณะของตัวเองทำให้คุณ ทำให้คุณกลายเป็นคนที่ว่าสุรุ่ยสุร่ายไปในตัวนะครับ ทางด้านความรักนะครับคุณจะมีคนเข้ามาติดพันค่อนข้างที่จะเยอะคุณจะมองภาพความรักไม่ออกคุณยังไม่ไม่ใช่ช่วงเวลาดีที่คุณจะตัดสินใจในเรื่องความรัก นะครับเพราะนั้นเนี่ยนะฮะการงานการเงินอุปสรรคและก็ความรักของคนที่เกิดในเดือนกรกฎาคมในช่วงครึ่งปีหลังตั้งแต่เดือนกรกฎาสิงหากันยาตุลาบอกได้เลยว่าคุณมีปัญหาในเรื่องของการงานการเงินอุปสรรคความรักไม่ควรที่จะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรใหม่ๆหากคุณคิดจะเปลี่ยนแปลงที่จะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆให้เริ่มที่เดือนพฤศจิกากับเดือนธันวานะครับแล้วทุกอย่างจะค่อยๆดีขึ้น ย่างเข้าเดือนมกราคมกุมภาปีห้าเจ็ดคุณจะกลับมาต่อสู้ได้อีกครั้งหนึ่ง นะครับอันนี้คือภาพรวมของคนที่เกิดในเดือนกรกฎาคมนะครับสำหรับท่านที่ต้องการรายละเอียดในเดือนกรกฎาคมมากกว่าที่เป็นอยู่ก็สามารถที่จะโทรเข้ามาติดต่อสอบถามกับผมได้หมอกิจโชลี่นะครับ ที่หมายเลขศูนย์ เก้า หนึ่งนะครับ หนึ่ง สี่ ห้า หนึ่ง ห้า เก้า หนึ่งนะครับ ส่วนใครที่โทรเข้ามาแล้วคิดว่าผมเป็นหมอกิจ confirm นะครับบอกได้เลยว่าไม่ใช่นะครับในเมื่อคุณดูคลิปตรงนี้แล้วเนี่ยนะครับก็ดูให้ แจ่มชัดดูให้แน่นอนว่าไม่ใช่กิจ confirm แล้วค่อยโทรมานะครับ ผมกิจ Surely ครับแล้วเจอกันใหม่กับคนที่เกิดเดือนสิงหาคมในช่วงครึ่งปีหลังสำหรับวันนี้ คงต้องลากันไปก่อนแล้วพบกันใหม่สวัสดี